ไม่คมมากพอดี
ตัวสมูท
รีบออกมาหมดแล้วเนี่ย
ตัวไหนเป็นเบรกบ้างวิ่งจำไม่ได้เลย
ทำไมรอบไม่มาไว
เร็วมันก็แรงแบบ
ทำไมรอบไม่มาไวอะวะไอ้เหี้ย
เอาไว้ดิ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ก็นี่เอ้ย
เนี่ย
เนี่ยนะเห็นแล้วเห็นแล้วน่าเล่นน่าเล่นมากเลย
ไม่ให้เอาเนี่ย
เนาะ
7แต่8
2,000นี่ถูก
แล้วทำไมมึงไม่โดนอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วตัวที่ห้องซื้อมาทำควยเลยอะ
เอาซื้อมาหรอเออลืม
กูซื้อมาตั้งนานแล้วมันเพิ่งลงมาเร็วๆนี้เองร้านที่ร้านมึงลงราคาผิดเปล่า
ขายต่อกู
เด้งเหรอ
เอาไม่มียังไม่มีชุดแต่งแบบไอ้รถเต้าหู้เลย
กี่ห้าเอาเพิ่งเอาแล้วก็โดน15
เนี่ยชุดแต่ง
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
จะไม่ใส่ข้าง
อยู่ ไหนจันพีอธิบายหน่อยเครื่องนี้มีอะไรมั่ง
จานนี้ครับ
เครื่องนี้ครับเป็น CPU i7 6700K บอร์ดเป็น asus Z270F นะครับ ส่วนแรมใช้เป็น Corsair Vengeance LED 8x6 บัสที่ 3,000 LED ขาวตัวนี้การ์ดจอเป็น asus Sting 1070 ตัวนี้เป็นตัว OC นะครับ
ชุดน้ำได้ไหมครับ
ชุดน้ำเป็น Corsair H110i GTX
แล้วเขาใช้เคสอะไรอยู่ครับ
เคสเป็น Corsair 400c ครับ เครื่องนี้เน้นเป็น Corsair ทั้งเครื่อง ส่วน Hard Disk ก็เป็น WD Blue 1 T แล้วก็เป็น SSD ของเป็น Kingston ครับ
เอาไหนๆก็เป็นของ Corsair แล้ว power supply ด้วยเหรอครับ
Power Supply เป็น R อะไรวะ ลืมละ
RM 7750
เออ ใช่ RM 750 X
เครื่องนี้ก็ทำมาไว้ทำเป็นกล้องวงจรปิด ดูกล้องวงจรปิด
เจ้าของอะชอบเรือใบเป็นพิเศษ
เจ้าของชอบล่องเรือ
หมดเท่าไหร่วะแก หมดไปเท่าไหร่
80,000
80,000นะครับเครื่องนี้
รวม gaming gear เครื่องนี้
รวม gaming gear นี่ 80,000ของจริง
ของจริงยกกับห้องได้ไหมวะ
ได้เพื่อนไม่ว่าหรอกไอ้โก้มนึกออกเนี่ยว่าเหมือนรถอะไรเนี่ย
โค้ดมันไม่เคยดูไหมล่ะ
เฮ้ย
เออแล้วใส่ล้อ
แท็กซี่อ่ะ
ไอ้ควาย
เอาไม่เคยดูอ่ะหนังจีนอ่ะที่เป็นแท็กซี่
จบแล้วแท็กซี่เฮียอะไร
หน้าเตะ
เนี่ยใส่ล้อเนี่ยมึงรู้ยัง
ลืมแล้ว
มันน่าเตะว่ะ
ใบคำหนึ่งเหมือนการ์ตูนเรื่อง
ไม่เหมือนการ์ตูน
พี่ว่ามันมั่วมันน่าเตะ
หนังเรื่องนี้มันมีการ์ตูนด้วยแต่เรื่องนี้ไม่ใช่การ์ตูน
มันมีจริงด้วยมันจำได้มันรู้
เออ
นี่มันรถไอ้นี่ป่ะเต้าหัว
เออนี่มันรถเต้าหู้นึกออกป่ะ
เหี้ยอะไร
รถเต้าหู้ในตำนานอ่ะ
ไม่เคยดูไอ้สัตว์มันเกิดคนยุ
โคตรงาม
โคตรงามพอดีมา นี่
2
นี่หน่อย
ลายผมขา
มากินห้องเพื่อนนิดหน่อย
นิดหน่อยนะ
เลยฉวยโอกาสเอ้ยถือโอกาสถ่ายเลย นิดนึง
ช้าแล้วเนี่ย
บอร์ดเทพ
เอ้ยมึงโดนสายแลนหลุดปะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
แต่เครื่องนี้ก็ประกอบมาเมื่อประมาณเดือนปีที่แล้ว
ปีนึง
ปีแล้วจะปี
นี่หน้าคนประกอบนะไอพีประกอบปะ
ปีนึงแล้วใช่
โดนมานานแล้ว
เนี่ยดูสายเฮี้ยมากเลย
สายยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเรียบร้อยนะฮะ
ชัดเจนนะคุณยัง
เจ้าของก็ใจร้อนไปหน่อย
เนี่ยลายเนี่ย
คุณภาพ
คุณไหมเนี่ย
ไม่รู้ลืม
แต่คันนี้เล่นเครื่องอ่ะกันแต่คันนี้เล่นเด็ก
บอกกูมากูจำได้
ก็บอกรถเต้าหู้ไง
มาอยากดูอะไรอีก เมาส์เป็นอะไรวะ
เมาส์เป็น
Corsair หรือว่า300
Corsair พ่อ
ไม่ Corsair สัตว์ SteelSeries สัตว์
อาการไม่ดีเพื่อนผม
ฟัง
โคตรเมา
หูฟังเป็น
อาการไม่ค่อยดีนี่กี่ขวด
Kraken Chroma 7.1 Razer
ตัวนี้เป็น
คีย์บอร์ด
V1
V1
K70
Corsair K10 รัก RGB
นี่คนจริงบูสวิต
อันนี้เป็น blue switch นะครับ blue switch
อย่างลุ้น
ค่าเรามาเป็นของ SteelSeries
เรียกว่าผ้าปูโต๊ะดีกว่า
ผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูโต๊ะจีน
เอาอีกแล้วแล้วก็โดนด่าอีกวันนี้
อะไรวะ
ไอ้นั่นไอ้มึงเรียกมันว่าผ้าปูโต๊ะ
อ๋อ
อาการไม่ดีเลย โอ้ยทำไส้ที32,000ทำแคม
แคม
แข็ง
ไหนดูแคมหน่อยดิเพื่อน
ไม่ได้เพื่อนไม่มีแคมกู
<laughs> วาวก็มาว่ะ หมดแน่มึงหมด ขอท่อก็มาแล้วฮะ
ไม่ได้ขอท่อ
เพื่ออะไรวะ
เฮดเดอร์
มาอยากดูอะไรอีกถ่ายให้ดู
อยากดูคลิปเปล่าเครื่องนี้มีคลิปนะ
มีอะไรวะ ไม่ถ่ายคลิปลงนานมีอะไร
ไลฟ์สดปะเนี่ย
อยากดูไข่ PETONG ครับถ่ายดูหน่อยได้ไหมครับ
อยากดูสาวๆที่เลี้ยงไว้อ่ะบ้านน้อยอ่ะ
บ้านน้อยทั้งหลาย PETONG บอกเอ้ยอย่าอย่างเงี้ยพูดเดี๋ยว PETONG ไม่รอด
เฮ้ยตังค์จะหมดแล้วนะ
หมดแน่เลย
บอร์ดตัวนี้เท่าไหร่นะ
บอร์ดตัวนี้ประมาณ 7,100 7,200
7,200
ประมาณนั้น
ชุดน้ำ
ชุดน้ำประมาณ 5,200 5,300
ชุดน้ำ 5,200
แรมตอนนั้นอยู่ที่ 4,600 แต่ตอนนี้กระโดดไป 5,300 แล้ว
แรม 5,300 เคส
เคส 4,000 4,000 นิด
4,000 การ์ด
การ์ด 18,000 มีทอนนิดหน่อย
ในตอนนั้นนะ
17,000ใช่ไหม
ใช่ 17,000 18,000 18,000 18,000 มี
78,000
18,000
ทอนนิดหน่อย
ตอนนี้อาจจะลงแล้วใช่ไหม
น่าจะลง
ใช่ตอนนี้อาจจะลงแล้วแต่ไม่เยอะลงไม่เยอะ
นะหมดนี่ก็ 80,000 ความสุขครับเจ้าของซื้อมาเล่นมาริโอ
เจ้าของเขาซื้อมาไว้ให้แขกมาเล่น <laughs>
เจ้าของรักเพื่อนต้องบอกเจ้าของเป็นคนรักเพื่อน
ให้ เพื่อนนั่งเล่น ตอนนี้แต่งรถกันอยู่
เสร็จแล้วเดี๋ยวลองวิ่งนะ
มีอะไรวะ จะถ่ายอะไรให้ดู
หมดแล้ว
หม้อน้ำเป็น2ตอนเนาะหม้อน้ำ 2ตอน
วันนั้นไปสองตอนพัดลมในแนวตั้ง
ตัวนี้เป็นหม้อน้ำ HKS Modify
ก็เหี้ยแล้ว
ท่อ by บางมดเลสซิ่ง
คอมไม่ใช่รถ
อ้าวจริงๆท่ออินเตอร์เดินบางมดเลสซิ่ง
เทอร์โบเลยปะล่ะ
ตัวนี้ใช้ TF08
ได้
ปรับหายไปไหนพี่ปรับหาย
ไม่
อันนี้ภาพ
เวลาปรับ AA ไงเวลาปรับ
เหงื่อแตก
AA ภาพมันเลยดูไม่ค่อยคม
ลม พัดลมมี1 2 3 4 ตัวพัดลม4 ตัว
ถ้าเกิดเรา AA ออกปุ๊บภาพมันจะดูหยาบๆ
ไม่เอาเอสูงสูงเนี่ย
AA เนี่ยนะ AA สูง
บอร์ดตัวนี้เทพมากนะครับ การ์ดเป็น Suprim FX
สูงสุดหรือ เปล่า
อะไรสุดได้ก็สุด
ๆคือถ้าเกิดปรับ AA มันจะเป็นอย่างนั้นด้วย
นี่บอร์ดตัวนี้นี่ Strix Z270F
สุดได้ สุดหมดทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ
สุดแล้วเหรอ
มันสุดหมดแล้วเพื่อน
ก็เปิดออนเลย
ไม่เบอร์ไม่เอาไม่เอา
สุดหมดแล้ว
เอาเป็นออฟไป AA
ออกมา
สว่าง อ่ะคลิปนี้แค่นี้พอ
อ่ะเห็นไหมภาพดูคมกันยัง
อ่าผมเออสมมุติ
ไม่คมมากพอดี
วีออกมาหมดแล้วเนี่ย
ตัวไหนเป็นเบรกบ้างกูยังจำไม่ได้เลย
ทำไมรอบแม่งมาไวจังวะ
วิ่งเร็วๆมันก็แรงแบบ
ทำไมรอบแม่งมาไวอะวะไอ้เหี้ยปุ๊บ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 
มาไว้ดิ ก็นี่เอ้ยทำไมเอ้าอ๋อ จอยดับจอยกูอาการไม่ดีแล้ว
วีไว้หมดแล้วเนี่ย
แบตหมดเหรอ
กูสานั่งรุดวี
ทานหมด
มึงกระแทกคอมอ่ะ
กูให้มึงเลยเมื่อกี้10กิงเอ็ดมึงก็แพ้ตอง
โอเคเปิดฝา
เออมีคนกระแทกคอมดับแล้ว
อะไรดับวะ
ไอฟิวใส่อะไรไม่นั่นเนื้ออย่างนั้นแหละ
คอมดับ
คอมดับแล้วปิดเปิดใหม่
มีงี้แหละ